สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ สิบเจ็ด สิบแปด
เอามาถึงช่วง
สิบเก้า แล้วท่าต่อไป
ยี่สิบ
สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ท่าต่อไปคืออะไร ยี่สิบสาม
มึงดิ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
สามสิบ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
เตะตรง
ที่มันเอาเอารองเท้ามา
เตะตรง
แล้วไม่ก็เอาผ้ามารองเท้ามาติดเลย
เตะตรง
หนึ่ง
หนึ่ง
เอ็มวีอ่ะ
สอง สาม
ที่เรา
สี่
เอาดีใส่
ห้า หก
ก็ต่อ
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่
เขาแบบไปสั่ง
สิบห้า สิบหก
เออ
สิบเจ็ด สิบแปด
แปด
สิบเก้า
เก้า
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
สี่
ยี่สิบห้า
ห้า
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เก้า สามสิบ
พักก่อน พักเซต
หนึ่ง สอง สาม
มึงไว้เฉยนะทำขายเฉยนะ
สี่
เออไม่ใช่
ห้า
เข้าไปใกล้
เอาลง
หก
เอาจะพึ่งอย่านับสิเอาลง
หก
ขึ้นมาดิอย่าพึ่ง เอาแขน
ใช่
แขนซ้ายแตะโน่นเอ้ยเออแตะโน่นปุ๊บขึ้นมา
อืม
ขึ้นตรง ขึ้นตรงกลางกลางแขนตรงดิ
อ่า
นับหนึ่ง
หนึ่ง
เออ
เอาเนี่ยเข้ามา
สอง
สอง
มันจะขึ้นเห็นข้างหลังครับ
สาม
สาม สี
สี่
่
ตัดต่อห้า
ห้า
หก
หก
เหยียดเหยียดมันเหมือนบอลอ่ะ
เจ็ด
เจ็ด
แต่ไม่ต้องเห็นหัว นึกออกปะนี่นะ
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
ไม่ต้องเห็นหัวนะแบบเห็น
สิบเอ็ด
เอ็ด
สิบสอง
สอง
เก่งมาก สิบสาม
สาม
สี่
สี่
สิบห้า หน้ามืด
ห้า
สิบหก สิบเจ็ด นี่ยี่สิบได้ปะ
ได้ครับ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
แขนไม่ใช่ไม่ใช่แขนซ้าย ชูขึ้น
เหม็นเต่า
ขวาชูขึ้น เป็นไปทางโน้น อ่า
หนึ่ง
ปึ๊บกลับมาหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
ไม่ไหวเลยอ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด
อืม
เป็นช็อตนะหนึ่งแปด
เราที่ร้าน
เก้า สิบ สิบเอ็ด
อืม
สิบสอง
จริงๆกูว่าว่าเรา
สิบสาม
พอพอเมื่อกี้น่ะไอ้ตรงเนี้ย
สิบสี่ สิบห้า
ต้องเห็นเท้า
สิบหก สิบเจ็ด
อืม
สิบแปด
อ่า
เก้า ยี่สิบโอ้โหนี่ต้องกลับไปกินยาเนี่ย
เป็นยัง
ฮะ